ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่กับผมคุณภูนะครับซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาเล่นเกม Super Sus กันนะครับผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอไป
คำโคมาได้
เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับว่าผมจะเล่นโหมดไหนดี คือมันอัปเดตใหม่ครับ คือมีโหมดเดียว คู่ทีมนะครับผม ครับผม มันก็จะมีสองโหมดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าไปเล่นเกมก่อน เวลานี้ เอาล่ะ ไปเริ่มกันเลย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับ ตุฟักจะออกทำไม ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่นกันเลยนะครับผม เกมที่ผมจะไปเล่นในนี้คือ แอปโอนไม่ นะครับผม แมวแมวห้องนี้แมว
ขอโทษทีนะที่เราไม่ได้กับนายเมื่อกี้เราไม่ทันสังเกตว่านายส่งอันนั้นมารัวๆ ขอโทษทีนะที่เราไม่เล่นกับนายเมื่อกี้เราไม่ทันสังเกตว่านาย เรากำลังหาคนเล่นแบบลูกคูณ นายเห็นแบบนี้หรือเปล่าล่ะ เราไม่ค่อยเจอใครเล่นแบบนี้เลย
อืมผมขอดูกันนะว่าเพื่อนของผมส่งข้อความอะไรมา
เอานะ เดี๋ยวนายไปตั้งห้องแล้วกัน
เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมเงียบ
เรากำลังหาคนเล่นแบบลูกคูณอยู่นะเดี๋ยวเราจะส่งภาพไปนะ
น่าจะหาของเล่นหรอมั้ง
แบบที่เราเล่นเนี่ยเราชอบเล่น
ซึ่งผมก็ไม่สามารถคุยได้เพราะว่าตอนนี้ผมนะอัดคลิปอยู่นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอสต็อปคลิปก่อนกัน นี่ครับทุกคนคือตอนนี้ผมก็ส่งข้อความเลยไปหาเพื่อนครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการส่งคลิปไปไปหานะครับแต่ว่าคลิปนั้นมีเพลงนะครับผมก็ เดี๋ยวผมขอไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับผม ถ้างั้นเนี่ยผมจะพาไปเล่น อันอื่นเลยกัน อืมขอไปดูก่อนว่าห้องไหนว่างๆมั้งไหม อืมฟอ ฟอป้าใจเกเรโห โอ้ โอเค เข้าไปซื้อนี้กว่า สวัสดี อย่าพูดคำหยาบนะ เพราะว่าเราอัดคลิปอยู่ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ ผมลืมไปถ้าเกิดอัดคลิปมันจะไม่ยิน ถ้างั้น เดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะ เออ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการไอ้นี่ก่อนกัน เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่นก่อนกัน เราขอเสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราชวนคลิปนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเกม อะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม นั่นคือเกม เกม เกม นี่ครับ ซื้อ โอเค เกมที่ผมเล่นบ่อยมากสุดคือเกมทุบ คือในแมปเนี้ยเกมที่ผมเล่นบ่อยมากสุดคือแมปทุบเตียงนะครับผม แปลว่าแมปอื่นผมก็เคยเล่นนะแต่ว่าผมลบเกมนี้ไปแล้วไงผมก็เลยไม่เล่นอีก ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปเล่นเลยกัน คือแบบนี้ผมก็กด กดไลค์ให้ด้วย มันชอบ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกัน อืม กำลังโหลดอยู่ครับ กำลังโหลดอยู่ โหลดสักครู่ โอเค โอเค มาถึงก็เพลงติดลิขสิทธิ์เลย มาถึงก็เพลงติดลิขสิทธิ์เลย โอ้โอ้สงสัยมันปิดแล้ว เออแค่เริ่มต้นมาก็โดนตีละ โอเค โอเค ยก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 ไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้ผมกะจะซื้อ นี่ครับ ผมกะจะซื้อนี้ให้ได้ งั้นนั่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 น โอเคซื้อ อืม โหได้ตังค์มาเยอะมากเลย น่าจะยังไม่พอซื้ออีก ผม อืม ผม ถ้างั้นผมจะซื้อดีเอ็นเอก่อนกัน อืม อันนี้ไม่ได้ นี่ซื้อได้ไหม ไม่ได้ เนี่ย โอเคซื้อได้ นี่ซื้อได้ นี่นี่นี่ อู้อะ โอ้ยไม่เข้าใจเลยทำไมต้องโจมตีกันด้วย ฉันจะมาล้างแค้นนายตอนที่ฉันแข็งแกร่ง เฮ้อเฮ้ออย่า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 ไม่เอามันก็อ่อนแออยู่ อืมตอนนี้ผมขอดูก่อน ว่าผม ผมสามารถใช้พลังเหวี่ยงได้ยัง พลังเหวี่ยง ที่ตอนนี้ผมก็สามารถใช้พลังเหวี่ยงได้แล้ว ต่อไปพลังต่อไปผมคิดว่าจะพลังนี้นะครับผมนั่นคือพลังนี้
บ่นแต่คนเดียว
นะครับผมเดี๋ยวผม
บ่นแต่คนเดียว หำยางยืด
นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะบอกครับ ว่าตรงไหน ผมกะจะแบบ คือผมกะจะอัพผมกะจะเซต skill นี้ครับผม skill เนี้ยมันก็ประมาณ ร้อยพันประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ อืม แล้วต่อไป ผม แต่ถ้าเกิดผมมีเงินพอผมก็จะมาซื้ออันนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ เนี่ย เนี่ยครับผม เออ เข้ามาโจมตีเราเมื่อกี้ โอเค ว่าจะไม่มีคนมา ทำอะไรกับเรานะ ขออยู่เงียบๆเถอะขอร้อง อืม ตรงนั้นต้องใช้ห้าสิบเอ็ม ตรงนั้นต้องใช้ขนาดมาห้าสิบเอ็มถึงยกได้เหรอ อ๋อ ว่าแต่มันคนนั้นตัวใหญ่อย่างเงี้ย อ่าโอเค ฮุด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 แง่ เงี้ย โอ้ ฮุดเนี่ย ดูมองโคตรไกลเลย อืม อืม เดี๋ยว ทำบาง เว้ย ก็ไม่เป็นไรครับมันเกิดขึ้นได้เสมอ